จะมารีวิวพัดลมตอนประกอบเสร็จนะครับ ตอนประกอบนี่มันต้องดูคู่มือด้วยนะครับ แล้วถ้าประกอบไม่ถูกนี่เอาออกเลยนะครับ แล้วก็เอาใส่อันใหม่นะครับ คู่มือเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับคู่มือต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องเอาตัวนี้ใส่ก่อน แล้วค่อยเอาเจ้าตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่พัดลมแล้วก็ใส่เจ้าตัวสีดำๆเข้า แล้วก็ใส่ฝากรอบ แล้วก็เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไป กดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นี่กดเลยนะครับ ตรงนี้กดเลย แล้วพอเสร็จปุ๊บนี่ ลองทดสอบดูเลยนะครับ เพราะว่ามันดีมากเลย หมุนหมุนนี่ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่มันสามารถเลื่อนความยาวได้ด้วยนะครับ กดปุ่มตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนเอาลงกดปุ่มนี้นะครับ นี่ครับ พอปิดกดตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย